ไอ้พวกเรานี่จึงแสวงหา ทั้งที่อายุ ปูนี้ใกล้จะเข้าโลงแล้ว ทำไมจึงไม่แสวงหาสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลแสวงหาอรรถหาธรรมสิ่งที่เป็นเสบียงในการต่อภพต่อชาติต่อไป ทำไมต้องแสวงหาสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์แล้ว พอถึงกาลเวลาร่างกายก็จะแตกสลายไปตามกาลเวลามัน ไม่มีวัน ไหนที่เราจะทราบได้ว่า จะดับวันนั้นวันนี้ ทำไมเราจึงไม่แสวงหาสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลที่เป็นทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ จะนำพาพวกเราเข้าสู่สถานที่ที่ดีต่อไป นั่นแหละ ธรรมะอันยิ่งใหญ่เกิด ไม่ได้เลือกว่ายาจกขอทานเศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์ ผลสุดท้ายต้องเดินไปตามจุดเดียวกันก็คือตายไปตามกัน ถึงไหนไม่มีใครทราบ บุญและบาปเท่านั้นมีติดในจิตในใจของสัตว์โลก ผู้ที่จากโลกนี้ไปละโลกนี้ไป ไม่มีเงินไม่มีทองที่เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ไม่มีปราสาทหรู ที่พักที่อาศัยหรู รถหรู สิ่งของต่างๆที่หรูหราฟู่ฟ้าต้องทิ้งหมด เสื้อผ้าราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน กระเป๋าแบรนด์เนม ต้องเผาทิ้งหมด ต้องจากไป โดยที่ไม่แยแสกับสิ่งนั้นอีก ไม่จะมีความทุกข์ในการ ยึดมั่นถือมั่นแต่ผลสุดท้ายก็ไม่สามารถเอาไปได้ ถ้าพวกเราคิดได้ พวกเราก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขที่สุด สามารถที่จะละ การยึดมั่นถือมั่นพวกนี้เข้าสู่สถานที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นอีก ไม่ต้องมายุ่งเหยิงทางโลก ไม่ต้องมายุ่งเหยิงในการที่จะทำมาหากิน อะไรมากมายนะ เพียงแต่สักแต่ว่าอยู่ สักแต่ว่าในการกระทำ แต่สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐเหนือกว่าสิ่งนี้ก็คือทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เห็นไหมล่ะมีใครได้อะไรไปบ้างอะ พ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติก็จากพวกเราไปแล้ว ท่านไปไหนไม่มีใครทราบ มันจะทราบตามหลักคำสอนว่า นี่ดีไปสุคติชั่วไปทุคติเราก็ทราบแค่นั้นแต่ไม่ถึงใจพวกเรา เพราะเราไม่ทราบ ไม่เห็นซึ่งเป็นความจริงนั้นๆทราบแต่ตามตำรา ทราบแต่คำพูดแต่ความเชื่อความเลื่อมใสของเราก็เราไม่เห็น เมื่อเราไม่เห็นเราก็เลยเป็นปกติอ่ะคนนี้ตายก็ไปช่วยงานกัน เสร็จแล้วเราก็ทำมาหากิน มุมานะบากบั่นในทางโลกต่อไปสร้างโน่นสร้างนี่ ผลสุดท้ายก็ตายตกตายไปตามกัน ถ้าพูดถึงว่าเรามีปัญญาหรือไม่ มันก็มีปัญญาแค่นี้ ปัญญาแค่นี้อยู่ด้วยอยู่เป็นปกติ อยู่ตามประเพณีของสัตว์โลก พอเกิดมาแล้วก็ต้องมีผัวมีเมีย มีลูก ต้องดูแลกันสร้างบ้าน หาทรัพย์สินเงินทองเราก็มีแค่นี้ แล้วไหนล่ะ สิ่งที่เอาไปด้วย อะไรเป็นตัวยึดอะไรเป็นตัวถือใจเราต่างหาก ถ้าไม่มีธรรมะของ เจ้าหญิงแดน่า คงไม่กระเทือนใจหลวงปู่นะ เป็นธรรมะ ที่หลวงปู่ลืมไม่ลง และก็ลืมไม่ลงจนถึงวันหลวงปู่สิ้นลมนั่นแหละ คือปฐมเหตุอันยิ่งใหญ่หลวงปู่ไง ทั้งที่ญาติก็ตายอยู่นะ คนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตาย เป็นปกติก็ไม่ได้นึกไม่ได้ตึกไม่ได้ตองอะไรนะ มันไปช่วยงานกันเสียอกเสียใจร้องไห้คร่ำครวญหากันเป็นปกติ ช่วยงานเสร็จก็ทำมาหากินต่อไป ก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรที่บอกว่ามีสติกำลังปัญญา พิจารณาไตร่ตรองแยกแยะ ที่แท้สัตว์โลกขาดปัญญาต่างหาก มีปัญญา ก็คือมีความคิดในการหาอยู่หากินเป็นปกติแห่งการเป็นมนุษย์ มีปัญญาหรือมีความคิดเป็นปกติแห่งการอยู่เป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็มีความคิดนึกตึกตองตามปกติภาษาก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตามนั้น แล้วก็จบลงตามนั้น เขาก็มีความคิดเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรเขาก็อยู่ตามกรรมนั้นนั้นแต่มนุษย์ก็มีความคิดอยู่เรื่องบุญเรื่องบาปแต่ก็เป็นความคิดที่ธรรมดา ปัญญา ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อหาทางออกจากสิ่งนี้ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรามันก็พอกัน พอเห็นกันตายคนนี้ตายก็ไปช่วยงานกันเป็นปกติแล้วก็ทำมาหากินต่อไป ต้องการได้โน่นต้องการได้นี่ต้องการมีทรัพย์สมบัติต้องการนั่นต้องการนี่ทั้งที่ทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆไม่ได้ไป ทรัพย์ที่เป็นลูกก็ไม่ได้ไปทรัพย์ที่เป็นผัวก็ไม่ได้ไปทรัพย์ที่เป็นเมียก็ไม่ได้ไปต้องตายจากกันไป นี่เป็นสมบัติต่างๆก็ต้อง อันตรธานหายจาก กายสิ้นไปเมื่อกายแตกสลายไป มันก็มีแค่นี้แต่สัตว์โลกก็มีปัญญา ร้องไห้หากันไม่อยากจากกัน เนี่ยเป็นจะตาย ทุรนทุราย แต่ผลสุดท้ายผู้ที่ร้องไห้ตามกันไปก็ต้องตายอีก ผู้อยู่ก็ร้องไห้อีก และผู้ที่ร้องไห้ก็ตายไปตามกันอีก ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรดีขึ้นมา ปัญญาของมนุษย์ไม่เกิด คือปัญญาของปุถุชน ผู้ที่หนาด้วยกิเลสอย่างพวกเราท่านไม่เกิด ยกเว้นผู้ที่สร้างบารมีอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ เห็นไหมล่ะ เห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บเห็นคนตายเห็นสมณะปัญญาของสมณะโคดมพุทธเจ้าเกิดแล้วในสมัยที่เป็นสิทธัตถกุมาร ถ้าด้านไหนน่ะ คณะสงฆ์ บรรพชาอุปสมบท เห็นคนตาย เห็นเปลือยเน่า เหมือนกับร่างของพระนางสิริมา เป็นคนที่สวยที่สุดในเมืองนั้น ถ้าใครได้เห็นชนิดที่บอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ บุรุษเห็น กินไม่ได้นอนไม่หลับป่วยเลย ถ้าไม่สามารถได้พระนาง สิริมาเป็นภรรยา พระเราก็เป็นด้วย สวยขนาดนั้น งามขนาดนั้น นั่นแหละเป็นสัจธรรมไหม คนสุดท้ายก็ตาย ตายแล้วก็ขึ้นอืด น้ำเลือดน้ำเหลืองไหล เยิ้มตามหูตามตาตามจมูกรูปากบ้าง นอนก็ไปชอนชัย ความสวยความงามไม่มี ถ้าพวกเราคิดได้นึกตึกตองได้ พวกเราก็จะเป็นผู้ ที่เข้าใจธรรมะ ในพุทธศาสนา แต่มันก็ยากมากที่สุดที่เราจะเข้าใจ ไม่ว่าก็ไม่ว่าเรามันก็พอกัน